โอ๊ยกูขอตีหน่อย โอ๊ย เจ็บไปหมดละกูเจ็บไปหมดละโอ๊ยกูเจ็บอะไรก่อนดิ เลือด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  แล้วมันจะชนะผมยังไงว่าสภาพอย่างเงี้ยหนังหมาชิบหาย เฮ้ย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  อุ้ย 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 นั่นมันสกินลูกค้าเรานี่หว่า โอ้ น้องเกินไปป่ะน้อง skin คุณนะคุณนะ ไม่รู้ดูดมาหรือว่าเขาไปแจกนะฮะ จังไรจะกด นี่สินะความลับของคุณกัปตันเล่นอย่างนี้อ่ะโอ้โห หยิบโพไซดอนมานี่หรูเรื่อง โอ้โอ้ไม่โดนโอเคโดนละ ดูดูดู โดน โอ้โอ้ เจ็บนะเจ็บนะ กูว่าเจ็บละอันเนี้ย ติดเขียวด้วยอ่ะ โอ๊ยกูขอตีหน่อย แพ้เฉยโอ้ย6 วิฮะ ได้เวลาท่าไม้ตาย มันบอกว่าย้ายพี่คัก โพไซดอนออกมานะน้องนะ เอ้า โอ้น่ารักที่สุดเลยครับ โอ้โห บังหมดบังมิดจริง โอ้ย โอ้ย เจ็บไปหมดละกูเจ็บไปหมดละโอ้ยกูเจ็บอะไรก่อนดิโอ้เลือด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  น้องน้องมันเกินไปป่าวะ ตาย ตายเลยผมปั้นฟอร์เซนยังไม่ได้ปั้น โอ้ย เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเด็กๆแม่งเอ้ยเฮี้ยมาก บางบอกบางขอ skill เดียวพอนะบางเก็บ นี่เหมือนตามเมื่อกี้เลยเปิดมาอย่างดีนะแม่งเอตี้ทีเดียวกูตายเลยสุดยอด อันนี้กับพ่อมึงไอ้เหี้ยนี่ กด เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแต่ต้นเกมเลยไง น่าเหมือนตามเมื่อกี้เลยเปิดมาดิบดีนะฮะ กดโพไซดอนทีเดียวรู้เรื่องเฮีย แล้วมันจะชนะผมยังไงว่าสภาพอย่างเงี้ยหนังหมาชิบหาย เฮ้ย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 มึงอ่าน มึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงเทควันโดทำไมเองจะทำอะไรน้องพี่บอกพี่สิฮะบอกพี่สิหึหึหึมึงบอกกูสิหึมึงจะกดได้ดีมั้งหึ